สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
มันมันจักหน่อยก็ตีจังซี่แล้วยังบ่ติด
ลุงเสือย่างปลาอีกแล้ว มีแต่ปลาช่อนล้วนๆเลย หอมนะคะ เอฟ ซี ปลาย่าง
แม่นบ่
มันมังแล้ว
สู้แป้งได้อยู่บ่
ฮะ
บ่ทอแป้ง
บ่ ต้องรีบพลิกนะคะ เอฟ ซี ไม่งั้นถ้ามันร้อนเกินเดี๋ยวมันจะติด
อืม
อ้าวติดแล้วว่าวท่านได้ขาดคำอยู่
มันสุกมันติดเด้
ปลาดุก มังไว้ขนาด ย่างถ่านนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าใช้ฟืนมันไอ้นั่นเกินเนาะมันไฟมันจะลุก เพราะว่าหิ้งมันต่ำ
ตำตัวเห็ดตำ
อืม นี่ละจังบ่เปลืองถ่าน
โอ้ยติดแล้ว
ย่างแป๊บเดียวมันก็ สุกแล้ว ดูกับข้าวเช้าของเรานะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ป่นกบนะคะ ผักมีผักกันจอง ผักกาดสร้อย แล้วก็แตงกวานะคะ แล้วก็มีทอดไข่ มีตำแจ่ว โอ้มะเขือยังมีอยู่เดี๋ยวภาษาไปเอามะเขือสักสองสามลูก ฟังทางนั้นก็เตรียมการเต็มที่คือกัน มั่งไวเนาะ บาบาตองมาปกบ่ มาเด้อข้าวเช้าน้ำกัน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ป่นกบนะกับผัก ตำแจ่ว ผักเขาหลายกินเบิดบ่ บ่ได้อุ่น เฮ็ดทางไปยาก
อืม
เขาเฮ็ดทางแล้วไปยาก เขาปรับเฮ็ดแล้วลาดยางก็ไว้เหรอใช่เด้อ บ่ได้ย้ายจากบ้านบางเยี่ยมบ่ คือแต่ไปเสียชาปนกิจนะ
ฮะ
ลูกพญาเอฟเหรอฮะ
จังหวะ
แสดงว่าทะเบียนบ้านอยู่นี่
มันได้ง่ายป่ะ
ก็สิแม่นตัวจังเสียชาปนกิจ คันบ่อยู่ในทะเบียนบ้านก็จะสิได้เสีย เดินเนื้อสายบ้านหินบ่
อืม
เนื้อบ้านหินบ่
อืม
เอาไปอยู่พุ่นน่ะคือบ่ยาก
เดี๋ยวเราก็ลงเสียไว้สองหมัง คือส้มทะเลแล้วมัน มันเสียตามบ้านสี่บ้านหมดแล้วไปโน่นแล้วก็เสีย
มันชาปนกิจอันนี้อยู่บ่
เออ บันโดนแล้วก็เฮ็ด บันโอนบันหัวขัว บันบะ บันน้องโดนหาบ้านแล้วว่ะ
เราหาเงินเสียเป็น